ซองกันชื้นที่ใช้มากับขนมหรือก็อาหารไม่ต้องทิ้งนะคะ เอามาทำประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลย วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมา SAMSAM THAILAND นะคะ วันนี้เราก็เอาเรื่องดีมาฝากทุกคนอีกแล้ว วันนี้ก็นำหลายวิธีมาฝากทุกคน เวลาที่เราซื้ออะไรมานะคะ ข้างในมันจะมีช่องกันชื้นอยู่แบบนี้ เมื่อเรากินหมดแล้วก็อย่าทิ้งนะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากมายเลย มันทำ มันสามารถทำประโยชน์หลายอย่างได้เลยนะคะ ประโยชน์ที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนก็เอามาเราเก็บกระเทียมใช้ยังไม่หมดก็ต้องไปทิ้งเพราะว่ามันขึ้นรา เพราะว่ามันจะเกิดความชื้นขึ้นมา เราอยากหายเราก็บอกวิธีให้ทุกคนนะ เอากระปุกมาใช้กระเทียมลงไป แล้วก็ใช้ช่องกันชื้นลงไปนะคะ แค่นั้นเอง เพราะว่าช่องกันชื้นมันมีหน้าที่ที่ดูดความชื้น แล้วก็ถ้าเราใช้เข้าไปนะคะ เราก็เก็บกระเทียมได้หลายเดือนเลยนะคะ ใช้ลงไปแค่นี้เอง จากนั้นก็ปิดฝาเลย วิธีง่ายๆนะคะ สามารถเก็บได้ประมาณ สามสี่ เดือนได้นะคะช่วยในการถนอมอาหารแห้ง พวกเม็ดถั่ว เม็ดธัญพืชต่างๆ เราซื้อมาเมื่อถูกเปิดใช้แล้ว หากเก็บไม่ดีความชื้นเข้าไปก็จะทำให้เราเก็บเม็ดแบบนี้ มันเก็บได้ไม่นาน วิธีการเก็บรักษานั้นก็ใช้ซองกันชื้นเข้าไป ก็จะทำให้เก็บได้นานขึ้นนะคะ เพราะว่าเราใช้เข้าไปนะมันกันชื้นได้ดีมากๆเลยนะคะเราสามารถนำซองกันชื้นนี้ใช้ในการป้องกันเกิดคราบหมอง คราบสนิมจากภาชนะไม่ว่าจะเป็นชาม ช้อน ช้อนส้อมที่เราเก็บเอาไว้นานๆ เคยสังเกตว่าชามหรือช้อนจะมีคราบหมองๆเวลาเราเก็บเวลานานนะคะ วิธีการแก้ก็นำซองกันชื้นเหล่านี้มาใช้ลงไปเลย มันจะแก้ได้นะคะ รักษาความเงาของช้อนส้อมเหมือนใหม่เลยนะคะ บางทีเราใช้ช้อนอ่ะเยอะไม่หมดนะคะ เราก็เอาไปเก็บ เราก็ใช้วิธีนี้นะคะ มันทำให้ช้อนของเราเก็บได้นานค่ะ แล้วก็เหมือนใหม่ เราจะนอนเราก็เอาช่องกันชื้นที่ใช้เข้าไปในตู้เสื้อผ้า บางทีมันขึ้นรานะคะ เวลานานมันก็ขึ้นราในตู้ ตู้ทำจากไม้มันจะขึ้นราขาวๆ เราก็เราก็เอาช่องกันชื้นนี้มาทิ้งเข้าไปตามมุมนะคะ มันจะรักษาได้ค่ะ อ่า สามารถเก็บ สามารถว่าเราไม่มีตู้ไม้ มันมีตู้พลาสติกนะคะ เราก็เอาใช้เข้าไปเลยนะ ประมาณ สี่ห้า ซองนะคะ ทิ้งเข้าไปเลย มันจะรักษาความชื้น แล้วก็กันขึ้นราได้นะคะ ง่ายๆใช่ไหมคะ นำซองกันชื้นนี้มาช่วยเก็บรักษาเอกสารได้ บ้านเราก็มีหนังสือเยอะแยะเลย เราก็เอาไปเก็บ มันจะป้องกันความชื้นได้นะคะ เราก็ทิ้งไว้เลย ให้นำซองกันชื้นมาใช้เข้าไปเลย ตามเก๊ะต่างๆ มันจะป้องกัน แล้วก็ช่วยลดกลิ่นอับนะคะ เราสามารถนำซองกันชื้นนี้มาใช้ตามตู้รองเท้า หรือก็กล่องรองเท้าก็ได้ เพื่อลดความอับชื้นจากการเก็บรองเท้าเอาไว้เป็นนานๆ รองเท้าที่ไม่เคยใช้ เราก็เอาซองกันชื้นมาใช้เข้าไปในนี้นะ หนังไม่ลอกแล้วก็ราไม่ขึ้นนะ ง่ายๆใช่ไหมคะ เราซื้อรองเท้ามาแล้วก็ไม่เก็บนะคะ นานๆไปมันจะโดนอากาศโดนอะไรอย่างนี้อ่ะ มันจะลอกหนังขึ้นมาแล้วก็ อืม มันขึ้นราได้นะคะ แล้วก็หลังจากที่เราเอาช่องกันชื้นมาก็ดีมากๆเลย เราสามารถนำซองกันชื้นนี้มาใช้ในกระเป๋าเครื่องสำอางได้ เพื่อยืดอายุขึ้นอย่างคือเพื่อยืดอายุแล้วก็มันป้องกันความชื้นได้นะคะ เวลาที่เราเปิดเข้าเปิดออกก็มีอากาศมีความชื้นเข้าไป หรือเวลาที่เราใช้ฟองน้ำซับหน้าระวังวัน ความชื้นจากเหนือก็จะมาเกาะอยู่ที่ฟองน้ำนั้น ก็ให้ใช้ซองกันชื้นลงไปในกระเป๋า ก็จะช่วยดูดความชื้นเหล่านี้ออกไปได้เลย แล้วหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือก็คนที่เพื่อนรักและห่วงใยได้ดูด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ SAMSAM THAILAND นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ